ไปดูวิธีตัดทรง taper fade สำหรับคนผมตรงชี้บางกันครับ
โอ้ทรงนี้อย่างเท่
ต่อไปผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบจิกลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตะเลี่ยนกันขอบจริงมันจะลบยากนะ
ไม่ต้องห่วงดูให้จบมันมีเทคนิคการลบอยู่ไปดูกันเลยขึ้นทรงไถรอบหัวด้วยฟันรองเบอร์สองครับผมไถเป็นรองทรงกลางไปถึงสูงเลยนะครับไถขึ้นตรงๆเพื่อสร้างกรอบทรงไว้ก่อนครับใช้หวีใหญ่กักไว้เพื่อจะทำกรอบทรงฮะเราจะเอากรอบทรงแค่ไหนก็เหินปัตเตอร์เลียนออกเลยต่อไปผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบจิกลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตะเลี่ยนกันขอบจริงมันจะลบยากนะ
ไม่ต้องห่วงดูให้จบมันมีเทคนิคการลบอยู่เทคนิคที่ผมใช้ประจำก็คือตวัดขึ้นแบบนี้ตวัดซ้ำๆย้ำๆตรงที่เราจิกเลยนะฮะ
โอ้โหเยี่ยมเลยชัดๆหน่อยได้ไหม
มาดูมุมด้านหลังนะครับจะได้ชัดขึ้นเราก็กำหนดความขาวก่อนฮะตัดเป็นแบบ low fade หรือ fade ต่ำนั่นเองผมกำหนดไปที่ประมาณใต้ติ่งหูทั้งสองข้างจิกเพื่อสร้าง guideline ขอบความขาวไว้ก่อนจิกเสร็จก็ไถเคลียร์ด้านล่างให้สะอาดเลยขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสำคัญครับไอตัวกันขอบที่เราจิกนั่นแหละลบขอบออกไปเทคนิควิธีการของผมก็คือวางลงแล้วก็ตวัดขึ้นแบบนี้เลยตวัดไม่ต้องสูงนะครับตวัดซ้ำๆย้ำๆจนกว่าขอบที่เราจิกนั้นจะหายช่างใหม่ที่กำลังฝึกอยู่ลบขอบไม่หายเอาเทคนิคนี้ไปฝึกใช้ดูนะครับต่อไปผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนเปล่าโยกฟันตวัดเพื่อลบขอบจะตวัดขึ้น หนึ่งถึงสอง นิ้วดูที่ความเหมาะสมและสวยงามเลยครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะชิดฟันปัตเตอร์เลียนเพื่อเชื่อมต่อระหว่างตัวกันขอบกับปัตเตอร์เลียนเปล่าครับทำ step แบบนี้เหมือนกันทั้งสามฝั่งเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นฟันรอง ศูนย์จุดห้า ไถขึ้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วแล้วแต่ความเหมาะสมและสวยงามเห็นว่าในคลิปผมไถขึ้นประมาณสองนิ้วช่วงต่ำลงมาก็ชิดฟันไถเชื่อมต่อระหว่างปัตเตอร์เลียนเปล่ากับเบอร์ ศูนย์จุดห้า นั่นเองครับ
โอ้ไถเก่งนะเนี่ยคงจะเป็นดาวไถมาก่อนใช่ไหมล่ะ
โอ้ยนี่มันไถปัตเตอร์เลียนคนละไถกันแล้วขั้นตอนต่อไปใช้เบอร์หนึ่งโยกฟันครับอันนี้จะไถเพื่อลบขอบเบอร์ ศูนย์จุดห้า ที่เราได้ทำขอบไว้นะฮะเทคนิคที่ผมใช้ประจำก็คือไถขึ้นไปตรงๆถึงจุดที่เราจะลบขอบยกปัตเตอร์เลียนลอยขึ้นเล็กน้อยใครนึกภาพไม่ออกว่าลอยขึ้นยังไงก็นึกถึงตอนเครื่องบินกำลังจะขึ้นนะฮะ
โอ้จำได้ดีตอนเครื่องบินกำลังจะขึ้นมีสาวแอร์มาสาธิตวิธีการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ
เออเนาะใช่มีแต่คนสวยๆโอ้ยมันคนละภาพกันหมายถึงเครื่องบินที่กำลังจะบินขึ้นจากรันเวย์ค่อยๆลอยเหินขึ้นแม่ช่างเข้าใจยาก
เฮ้
มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับต่อไปก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบผมก็จะเริ่มจากมุมโค้งตรงกระหมับก่อนกันให้เป็นมุมโค้งครับพอได้มุมโค้งแล้วเพื่อให้ดูเข้ากันต้องกันมุมหน้าผากนิดนึงครับในส่วนมุมหน้าผากเราต้องถามลูกค้าด้วยนะครับบางคนก็ไม่ชอบให้เรากันหน้าผากนะบริเวณนี้ครับเราต้องการมีแนวเส้นตรงกับเส้นโค้งนะฮะส่วนหลังท้ายทอยแบบนี้ผมก็จะกันตรงลงไปนะฮะขึ้นมาสูงอีกนิดผมก็จะกันเป็นแนวโค้ง
โค้งด้วยความเร็วที่พอเหมาะเดี๋ยวจะไปกองอเยาะอยู่ข้างทาง เฮ้ยนี่มันแก๊งที่เป็นข่าวดังอยู่นี่หวะ
โอ้ยมันคนละโค้งกัน เดี๋ยวยกล้อโชว์เลยนี่มุมนี้ถ้าคนผมหนาๆกันออกมาแล้วจะเด่นมากครับ ต่อไปผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลากับหวีเล็กครับใช้หวีเล็กตักขึ้นแล้วก็แงบแงบแงบได้เลยนะฮะ ตรงไหนที่เป็นกลุ่มก้อนดำๆที่ยังไม่เข้ากันใช้กรรไกรฟันปลาเนี่ยแหละครับเป็นตัวช่วยจุดไหนที่ยังเป็นด่างดำหรือยังไม่ละเอียดพอใช้ปลายกรรไกรตัดนะฮะ
กัน ช่วย เราก็
เก็บรายละเอียดได้อีกครับผม ต่อไปผมก็จะใช้เครื่องโกนหนวด
เอามาใช้ทำอะไรโกนหนวดล่ะ
ยัง
ยังไม่โกนหนวด
ยังไม่หยุดถามอีก
ก็มันสงสัย
เอามาเพิ่มความสว่างให้ความขาว
แล้วทำไมไม่ใช้หลอดไฟจะได้สว่างขึ้น
เออเนาะทำไมช่างคิดไม่ออก แล้วก็จะใช้หลอดไฟไถต่อ ก็ขนอ่อนให้เกลี้ยงๆเลยนะครับ โอ้ยมันคนละสว่างกันหมายถึงบริเวณที่เราต้องการความขาว ใช้เครื่องโกนหนวดหรือว่าใบมีดโกน มันก็จะดูขาวสว่างขึ้น เข้าใจหรือยัง
อ๋อเข้าใจ
เข้าใจแล้วก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยครับขั้นตอนต่อไปก็จะซอยด้านบน ก่อนซอยด้านบนก็จะฉีดน้ำพอประมาณก่อนเทคนิคที่ผมใช้ก็คือการใช้ปัตเตอร์เลียนจัดการด้านหน้าก่อนกำหนดความสั้นความยาวด้วยปัตเตอร์เลียนกับหวีใหญ่เลยครับ
ครับ
ดึงลงแล้วก็ปาดออกแบบนี้ ตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยแล้วก็เก็บด้วยปัตเตอร์เลียนกับหวีใหญ่ได้ครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปทางนพดีไซน์จะมี อี พี สอง ในการซอยแบบกรรไกรคู่นะครับใครที่สนใจก็ตามไปดูที่ อี พี สอง ได้เลยครับ คนที่สนใจอุปกรณ์ที่นำมาตัดผมให้ดูไม่ว่าจะเป็นปัตเตอร์เลียน กรรไกรหวีซอยหวีเล็กหวีใหญ่ เครื่องโกนหนวด กันขอบแปรงปัดเศษ ก็แนบลิงก์ตะกร้าไว้ให้แล้ว ใครไม่เห็นก็ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ